ในส่วนรายนามรายชื่อมอบสาธารณประโยชน์ซึ่งมีด้วยกันจำนวน สิบสาม รายการ ซึ่งประกอบด้วยหนึ่งโรงเรียนบ่อชะเนงวิทยา สองโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดสำราญนิเวศพระรามหลวง สามโรงเรียนวัดสะเกตวิทยา สี่โรงเรียนปัจฉิมวันวิทยาอำเภอพนา ห้าโรงเรียนศรีไทยวิทยาอำเภอเสนาคณิคม หกสำนักศาสนศึกษาวัดโนนโพ เจ็ดโรงเรียนรังสีวิทยากรอำเภอน้ำยืน แปดโรงเรียนหนองขุ่นวิทยาอำเภอม่วงสามสิบ เก้ากองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์พระภิกษุสามเณรอำเภอเมืองอำนาจเจริญ สิบมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตอุบลราชธานี สิบเอ็ดโรงพยาบาลอำนาจเจริญ สิบสองโรงพยาบาลลืออำนาจและสิบสามโรงพยาบาลสัมประสิทธิประสงค์อุบลราชธานีขออนุญาตให้ท่านได้เตรียมบุคลากรที่จะรับนะครับปัจจัยในวันนี้ได้เตรียมบุคคลไว้ให้พร้อมนะครับ สาธุชนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ด้วยจิตที่เป็นกุศลที่หลวงพ่อพระครูมงคลวรวัฒน์ท่านได้มีจิตอันเป็นกุศลนะครับได้สร้างคุณประโยชน์อันมากมาย แก่พระศาสนาแก่ประเทศชาติวันนี้คณะศิษยานุศิษย์นะครับจะได้มอบปัจจัย เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลถวายหลวงพ่อพระครูมงคลวรวัฒน์ในลำดับที่หนึ่งมอบปัจจัยให้กับโรงเรียนบ่อชะเนงวิทยา เรียนเชิญตัวแทนโรงเรียนบ่อชะเนงวิทยารับมอบปัจจัย จากท่านพระประหลัดกิติศักดิ์กิติพัทโท รักษาการเจ้าวาด วัดเทพมงคลขออนุญาตเรียนเชิญครับ วัดสำราญนิเวศนะครับโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดสำราญนิเวศพระรามหลวง เรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านคำพันธ์ทองทิพย์นะครับสมาชิกสภาเทศบาลอำนาจเจริญเป็นตัวแทนรับมอบเรียนเชิญครับ ลำดับที่สามโรงเรียนวัดสะเกตวิทยา โรงเรียน วัดสะเกตวิทยา เรียนเชิญตัวแทนเรียนเชิญครับ ลำดับที่สี่โรงเรียนปัจฉิมวันวิทยาอำเภอพนา เรียนเชิญตัวแทน เรียนเชิญตัวแทนโรงเรียนศรีไข่วิทยา อำเภอเสนางคณิคม เรียนเชิญท่านชาตรีศรีจันทร์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญเขตอำเภอเสนางคณิคมเป็นตัวแทนรับมอบเรียนเชิญครับ ลำดับที่หก สำนักศาสนศึกษาวัดโนนโพ เรียนเชิญตัวแทน สำนักศาสนศึกษาวัดโนนโพ ขออนุญาตกราบนิมนต์ครับ ลำดับที่เจ็ด โรงเรียนรังสีวิทยากรอำเภอน้ำยืน เรียนเชิญตัวแทนครับโรงเรียนรังสีวิทยากร อำเภอน้ำยืน เรียนเชิญตัวแทนได้รับมอบ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่าน ตัวแทนทางสำนักงานพระพุทธศาสนาเป็นตัวแทนรับมอบนะครับ เรียนเชิญโรงเรียนหนองขุ่นวิทยาอำเภอม่วงสามสิบ เรียนเชิญครับตัวแทนโรงเรียนหนองขุ่นวิทยา อำเภอม่วงสามสิบ เรียนเชิญท่านวีรชาติมณีสายนะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญเขตอำเภอปทุมราชวงศาเป็นตัวแทนรับมอบเรียนเชิญครับ ลำดับที่เก้ากองทุนชาปนกิจสงเคราะห์พระภิกษุสามเณร อำเภอเมืองอำนาจเจริญ เรียนเชิญตัวแทน กองทุนชาปนกิจสงเคราะห์พระภิกษุสามเณร อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ลำดับที่สิบ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี เรียนเชิญตัวแทนได้รับมอบนะครับซึ่งในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระครูสิริศิลวัฒน์ รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญให้ความเมตตานะครับในการมอบ ลำดับที่สิบเอ็ดโรงพยาบาลอำนาจเจริญ แพทย์หญิงนภาพรเกียรติดำรงรองผู้อำนวยการ โรงพยาบาลอำนาจเจริญเป็นตัวแทนรับมอบ ลำดับที่สิบสองโรงพยาบาลลืออำนาจ เรียนเชิญครับ ท่านนิยมอรชัยพานิชยกุล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญเขตอำเภอลืออำนาจเป็นตัวแทนรับมอบ ลำดับที่สิบสามโรงพยาบาลสัมพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี ก็ต้องขออนุโมทนา ในกุศลกิจ ของคณะสงฆ์จังหวัดอำนาจเจริญที่ตั้งจิตตั้งใจ บำเพ็ญกุศล บริจาคปัจจัยสาธารณประโยชน์เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ถวายหลวงพ่อพระครูมงคลวรวัฒน์ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญอดีตเจ้าวาดวัดเทพมงคล ในครั้งนี้ในวันนี้ ลำดับต่อไป